พ่อป่อง
อืม
ปีเนี่ยท่านบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วแกก็
ครับ
ลูกศิษย์ในบ้านเนี่ย
อืม
ชอบกันแต่คงกระพัน
อ่า
เหนียวนู่นเหนียวนี่เหนียวนั่นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าฮะ
ท่านก็บอกว่าคงกระพันน่ะมันก็ดี
ครับ
แต่มันต้องหากินกันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แล้วก็ปีเนี่ยท่านก็เลยสะแล้วท่านก็เลยทำเครื่องหมาย
ครับ
ทำเหรียญเครื่องหมายของท่านที่เป็นสัญลักษณ์ของท่านก็เป็นตัวเทาะ แล้วมีตัวปอปลาที่ย่อมาจากคำว่าป่องเนี่ยอยู่ข้างล่างในยันตัวนั้นน่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นการเอาเครื่องหมายท่านเนี่ยมาใช้ครั้งแรก
อืม
ในการสร้างวัตถุมงคลแล้วก็เริ่มเผยแพร่
ครับ
ท่านก็เลยเอาเครื่องหมายเนี่ยไว้หน้า
อืม
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นยันนางกวักในบัว ซึ่งนางกวักในบัวเนี่ยเป็นยันของสายวังหน้า
อืม ครับ
เป็นยันของสายวังหน้าเพราะวังหน้าเนี่ย เขาคุมหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องการรบการสงครามการค้าเขาก็คุมนะสายวังหน้าเนี่ยเป็นในสมัยอดีตต้องคุมเรื่องการค้าด้วย
อืม ครับ
และยันนางกวักในบัวเนี่ยเป็นยันที่ เขาเอามาเขียนธง
อืม
เอามาเขียนธงในการที่เอาไปติดต่อการค้าเกี่ยวกับเรื่อง เมตตาโชคลาภ
ครับ
อะไรแบบนี้
อืม
ท่านก็เลยสร้างพระรุ่นนี้ให้มาเป็นยันนางกวักในบัว
อ๋อ
ที่จริงอ่ะท่านจะทำองค์ใหญ่ๆเท่าจตุคามเลย
อ๋อ
แต่ผมบอกว่าแขวนยากพ่อแกบอกว่าแกกลัวอักขระไม่ชัด
อ่า
ผมก็บอกไม่เป็นไรพ่อผมทำได้ให้มันย่อเท่ากับเหรียญของเหรียญเครื่องหมายไม่ดีเลย
อืม โอ้
นั่นแหละก็เลยกลายไปเป็นเหรียญนี้
อ๋อ โอ้นะฮะอ๋อ
อันนี้เขาได้กันมา
อันนี้เนี่ยเนื้อผงกับเหรียญนี่เท่ากันไหมฮะ
เท่ากัน
นะประมาณนี้เลย
เท่ากันเลย
อ๋อเท่ากันเลยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เลยนะ
ใช่เท่ากันเลย ใช่เพราะว่าผมเป็นคนควบคุมเรื่องบล็อกเอง
เนี่ย
เรื่องบล็อกเรื่องเนื้อหามวลสาร
อ๋อ อ๋อนะฮะ
เนื้อหามวลสารเองคราวนี้
ฮะ
พระรุ่นนี้เจตนาคือสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ไปใช้
ครับ
ในเรื่องของเงินทองโชคลาภอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
เป็นหลักแล้วก็แต่เรื่องคงกระพันแคล้วคลาดมีในตัวอยู่แล้ว
ด้านหน้านี่เป็นนางกวักแล้วก็เป็น
ข้างหลังข้างหน้านี่จริงๆเขาเรียกว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายข้างหลังก็เป็นนางกวัก
อ๋อ อ๋อนะฮะเนี่ย
ข้างหน้าจริงๆเป็นยันเครื่องหมาย
ยันเครื่องหมาย
ใช่ข้างหลังด้านหลังเป็นยันนางกวัก
อ๋อเนี่ยฮะ
ถ้าเราจะนับหน้าจริงก็คือต้องนับเครื่องหมายเพราะโค้ดอะไรอยู่ข้างหน้าหมด
อ๋อ
อยู่ที่เครื่องหมายหมด
อ่าฮะอ่าฮะนะฮะแล้วก็นี่รุ่นนี้เนี่ยมีโค้ดมีเลข
คือที่ผ่านมาเนี่ยพระที่บ้านเนี่ย
ครับ อืม
เขาทำมาแจกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกัน
อืม ครับ
แต่พอ มาหลังๆเนี่ย
อืม
พอตั้งแต่ปี62ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
พระเนี่ย เริ่มมีความต้องการของคนจำนวนมาก
ครับ
แล้วมันก็มีการทำปลอม
อืม
มันก็มีการทำปลอม
ครับ
คราวนี้จากพระแจกฟรีเนี่ยมันก็กลายเป็นพระมีราคากันหมด
อืม
แล้วก็ ปรึกษากันในกลุ่มผู้ใหญ่ในบ้าน
ครับ
กับพ่อป่องเนี่ยว่าเราจะทำยังไง
อืม
แกก็บอกว่ามันจะทำยากไหมถ้าเป็นพระผงแล้วรันเลขอะไรเงี้ย
อืม
ผมบอกทำได้หมดแหละถ้าเป็นผมผมทำได้หมดพ่อไม่ต้องห่วงเรื่องทำพระนะ
ครับ
แกก็บอก แกก็ยังไม่เชื่อนะเพราะมันเล็กแล้วมันจะรันเลขได้ยังไงถ้ามันเล็กแล้วมันจะคมได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าฮะ
ผมก็ประเภทแบบ ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้สไตล์ผมอะแล้วก็
อ่า ครับ อืม
คนท้าผมยิ่งชอบ
ครับ
ปกติเขาแกะบล็อกกันเดือนครึ่ง
อืม
อันนี้3 วัน
โอ
ผม้ทำบล็อก3 วันไปให้แกดูแกตกใจให้มันทำเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เนี่ยเสร็จแล้วพ่อเป็นบล็อกเรียบร้อยทำได้
อืม
ปั๊มให้ดูก็บอกเห็นแล้วแกก็ยิ้มเลยชัดทุกตัวเลยบอกผมบอกแล้วชัดไม่ต้องกลัวว่าชัด
อืม อืม ครับ
แกก็เห็นดีเห็นชอบด้วยแล้วก็
อืม
รันเลขก็บอกรันได้พอเห็นแกเห็นพระตัวจริงปุ๊บก็ดีละ
อ๋อ
เพื่อมันเป็นบรรทัดฐานในวันหน้าว่าพระมันเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็เก๋ยาก
อืม
และที่สไตล์ผมก็คือเนื้อหามวลสารนี่คือเต็มที่เลย
อันนี้ กี่องค์
เนื้อมีทั้งหมด5เนื้อ
อ่าฮะ
สร้างมาทั้งหมด5เนื้อเนื้อละ 2,000 องค์
2,000 องค์
รายละเอียดไม่ลงลึกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคลิป
อ๋อ
อธิบายที่เอาคร่าวๆ
เนื้อละสอง เนื้อละ2,000องค์โอการรันเลขนี่ไม่ใช่ง่ายนะ
รันเลขก็คือเท่ากับว่า พระเนี่ยหนึ่งรายการมีแค่ 2,000 องค์ซึ่งก่อนหน้าเนี่ย
อ๋อ
พระไหว้ครูที่บ้านรุ่นหนึ่งเนี่ยทำ 30,000 องค์
อืม อ่าฮะ
30,000 องค์อันนี้เท่ากับพระ10,000 เดียว
หมื่นเดียว
ใช่เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเกินความต้องการของคน
อ๋อ อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยณวันนี้ที่ไลฟ์กันเนี่ยพระผงเนื้อเนี่ยผงน้ำมัน เนื้อนี่จริงจะแจกเฉพาะ คนที่เป็นลูกศิษย์ในบ้านจริงๆ
อ๋อเนื้อนี้นะ
เพราะต้องขึ้นไปบนบ้านแล้วได้มา
ครับอ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อเป็นอันนี้ไม่ใช่ผงน้ำมันนะนี่เป็นผงไม้กล่องสีอะไร อันนี้เป็นผงไม้
อ่า ผงไม้
อันนี้เป็นผงไม้อันนี้เป็นผงไม้
อ๋อ อ่ากล่องดำ
อันนี้เนื้อเนี่ยบอกคร่าวๆเลยก็ได้ ใส่ไม้หลักเมือง9เมือง
อืม
ไม้ที่เอามาทำหลักเมือง9จังหวัด
ครับ
ที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ยังมีผงอีกเพียบเลยชนวนมวลสาร
อ๋อนี่
เพียบเลยแต่คราวนี้ผมไม่อยากอธิบายเยอะเพราะว่า
อ่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่ว่าผมก็ไม่มีนะ
<laughs> ทุกคนบอกว่าเหมือน
<laughs>
เออ
อาจารย์จะมีอะไร
ผมก็ไม่มีนะไม่ต้อง
เออเออ
อาจารย์บอกแล้วนะเห็น
มาถามผม